สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคุณครูยอดอนงค์จงใจหาญกล้าหรือว่าครูบุ๋มนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้ากันเลยนะคะ แหล่งพลังงานเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะคะ นักเรียน ประเภทที่หนึ่งก็คือแหล่งพลังงานหมุนเวียน ประเภทที่สองก็คือแหล่งพลังงานที่มีจำกัดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักแหล่งพลังงานทั้งสองประเภทกันนะคะ นักเรียน ประเภทแรกก็คือแหล่งพลังงานที่หมุนเวียน แหล่งพลังงานที่หมุนเวียนก็คือใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ สามารถหามาทดแทนได้ เช่น ลม น้ำ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งพลังงานเหล่านี้อยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะ เป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะ ใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ เราสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เช่น พลังงานจากน้ำจากเขื่อนนะคะ หรือพลังงานแสง หรือพลังงานแรงลม พลังงานจากความร้อนใต้พื้นพิภพนะคะ ต่างๆเหล่านี้คือพลังงานที่เป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะ นักเรียน ส่วนสองคือพลังงานที่มีจำกัด ก็คือพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป หามาทดแทนไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องช่วยกันประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เช่นถ่านหินนะคะที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ หรือน้ำมันนะคะ น้ำมันต่างๆที่เราใช้ในการเติมลงไปในรถต่างๆนี่นะคะ ก็มาจากกระบวนการผลิตขุดบ่อน้ำมันมาจากใต้ดินนะคะ พลังงานพวกแก๊สธรรมชาติต่างๆนะคะ พวกนี้ต้องผ่านกระบวนการผลิตขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้แล้ว มีจำกัด เพราะฉะนั้นเขาถึงรณรงค์ให้ใช้ ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ ให้ นักเรียนช่วยกันประหยัดไฟฟ้า เพราะว่าพลังงานประเภทมีจำกัดเนี่ย มันใช้แล้วมันหมดไปนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้รู้จักพลังงานทั้งสองประเภทแล้วก็คือพลังงานหมุนเวียนกับพลังงานใช้แล้วมีจำกัดนะคะ เราก็จะมาทำใบงานกันเลยนะคะ ใบงานที่ครูมอบหมายให้นั้นนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความที่คุณครูกำหนดให้มาเติมลงใต้ภาพนะคะ ก็คือข้อความสองข้อความก็คือแหล่งพลังงานหมุนเวียนกับแหล่งพลังงานที่มีจำกัด โดยคุณครูมีภาพให้นะคะ ภาพไหนนะเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน ภาพไหนเป็นแหล่งพลังงานที่มีจำกัด ให้นักเรียนนำมาเติมให้ถูกต้องนะคะ นักเรียน อย่าลืมเขียนชื่อชั้นนามสกุลเลขที่เรียบร้อยนะคะ ค่ะนักเรียนคุณครูก็ขอจบคลิปเรื่อง แหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าคุณครูบุ๋มเนี่ยจะมาสอนในเรื่องอะไรนะคะสุดท้ายครูก็ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะพยายามรักษาความสะอาดไม่จำเป็นไม่ต้องออกนอกบ้านนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ